ในปัจจุบันนะคะคงปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่ากลุ่มเลข สี่สองแปดเก้า จากอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์นะคะ ครูบาอาจารย์ด้านพลังตัวเลข ซึ่งได้คิดค้นกลุ่มตัวเลขนี้ขึ้นมา และผู้นำไปใช้นะคะ ก็มีความสุขกันไปทั่วหน้าค่ะ ดังนั้นจึงขอแสดงความให้เกียรตินะคะ ขออนุญาตนำชื่ออาจารย์นิติกฤตมาอ้างอิงที่ให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ลูกหาท่านอื่นๆ รวมทั้งตัวผู้จัดทำคลิปนี้ด้วยจ้า หากจะกล่าวถึงพลังอานุภาพของกลุ่มเลข สี่สองแปดเก้า นะคะ เรียกว่าได้ทรัพย์ได้โอกาสเงินทองไหลมาเทมาค่ะ โดยขอเริ่มอธิบายจากความหมายของคู่เลข สี่สอง หรือว่า สองสี่ ก่อนนะคะ พลังของเลขคู่นี้นะคะ เรียกว่าเป็นคู่เลขเสน่ห์ที่ปลอดภัยสำหรับการใช้ในทุกๆรูปแบบเลยก็ว่าได้นะคะ ผู้ใช้จะมีความเมตตามหานิยมค่ะ ใครเจอใครรัก ใครเจอใครหลงนะคะ มีเสน่ห์เป็นที่รักของคนทั่วไป เลขคู่นี้นะคะ มีคลื่นแห่งพลังเมตตาค่ะ สามารถดึงดูดความรัก ดึงดูดการเงิน เงินไม่ขาดมือกันเลยทีเดียวละค่ะ ตามมาติดๆนะคะ ด้วยความหมายของคู่เลข สองแปด หรือว่า แปดสอง ค่ะ เลขคู่นี้นะคะคือเลขคู่สมพลค่ะในทางโหราศาสตร์นะคะ พลังตัวเลขคู่นี้จะส่งผลให้ผู้ใช้ คิดแต่เรื่องหาเงินค่ะ หาผลประโยชน์ มุ่งแต่เรื่องธุรกิจนะคะ พลังตัวเลขคู่นี้จะปั่นเงินให้เกิดขึ้นค่ะ เป็นการหมุนเงินก้อนโต หาเงินได้มากนะคะ รายได้เยอะ คล่องตัวทางการเงินจ้า และความหมายของคู่เลขคู่สุดท้ายค่ะ แปดเก้า หรือว่า เก้าแปด นะคะ พลังของเลขคู่นี้ค่ะ จะส่งผลให้ผู้ใช้นะคะ มีไหวพริบและก็ปฏิภาณดี เป็นคนหัวไวฉลาดค่ะ มีทัศนคติกว้างไกลนะคะ มีการเรียนรู้และเข้าใจอะไรได้อย่างรวดเร็ว เก่งรอบด้านค่ะ หากทำธุรกิจนะคะ ก็จะสำเร็จได้ง่ายดาย เรียกว่าเป็นเลขของจักรพรรดิก็ได้นะคะ มีทรัพย์เงินในกระเป๋าจะไม่เคยขาดเลยค่ะ ที่น่าสนใจนะคะ ผู้ที่ใช้เลขคู่นี้ค่ะ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดค่ะ เรียกว่าดวงแข็งสุดๆไปเลยจ้า เมื่อรวมเป็นนิยามสั้นๆสำหรับกลุ่มเลข สี่สองแปดเก้า พลังอานุภาพค่ะ ได้ทรัพย์ ได้โอกาส และเงินทองไหลมาเทมาค่ะ เกร็ดความรู้นะคะในการสรรหาเบอร์โทรศัพท์มงคลมาใช้ นอกจากในเบอร์โทรต้องเป็นเลขมงคลทุกคู่แล้วนะคะ การจัดวางตำแหน่ง การเรียงเบอร์ก็คือประเด็นสำคัญ ว่าจะวางตำแหน่งอย่างไรให้รุ่ง ใช้แล้วไม่ร่วงนะคะ เรียนรู้เรื่องเลขมงคลให้มากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการหาเบอร์มงคลที่เหมาะสมกับตัวท่านเอง มาใช้กันทั่วหน้าจ้า และก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป และก็สาระดีๆจากทางช่องของเรา ขอบคุณที่ติดตาม และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ